กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมพลตำรวจตรีปรัชชัยใจชาญสุกิจสมาชิกวุฒิสภาครับ ผมขอ หารือท่านประธานครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชน ในช่วง
ขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิก วุฒิสภาทุกท่านที่เคารพ กระผมพลเอกอู๊ดเบื้องบน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุด ขอกราบเรียนต่อที่ประชุมให้ทราบว่า ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภา ครั้งที่ 4 วันอังคารที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของนายรัชนันท์ธนานันท์ ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุด โดยมีกำหนดระยะเวลาปฏิบัติงานภายใน 60 วัน นับแต่วันที่วุฒิสภามีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ซึ่งครบกำหนดในวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 นั้น บัดนี้ คณะกรรมาธิการสามัญได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของนายรัชนันท์ธนานันท์ผู้ได้รับการเสนอชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับผลการดำเนินการได้ระบุรายละเอียดไว้ ในเอกสารประกอบการพิจารณา ซึ่งได้แจกจ่ายให้แก่สมาชิกวุฒิสภาแล้ว และ คณะกรรมาธิการสามัญจะขอชี้แจงข้อสรุปผลการดำเนินการซึ่งจัดทำเป็นรายงานลับตามที่กำหนดไว้ ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 110 วรรค 2 ท่านประธานที่เคารพ ก่อนจะนำเสนอรายงานเอกสารลับต่อที่ประชุม คณะกรรมาธิการสามัญขอให้มีการประชุมวุฒิสภาเป็นการลับตามที่กำหนดไว้ ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 112 วรรค 2 จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา